กฎข้อที่ สอง กล้ามเนื้อคือต่อมไร้ท่อที่ใหญ่ที่สุด ทุกครั้งที่คุณขยับ จนกล้ามเนื้อหดตัว มันจะหลั่งสารกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่า Myokines มันคือโปรตีนสื่อสารที่กล้ามเนื้อสร้างขึ้น เพื่อส่งไปคุยกับอวัยวะอื่นๆทั่วร่างกายครับ ยกตัวอย่างเช่น สารไอริซินที่ช่วยเปลี่ยนไขมันเลวให้กลายเป็นไขมันดี เพื่อเผาผลาญความร้อน หรือสาร บี ดี เอ็น เอฟ Brain Derived Neurotrophic Factor ชื่อยาวหน่อยนะครับ แต่มันเปรียบเสมือนปุ๋ยบำรุงสมองที่ช่วยให้เซลล์ประสาทแตกกิ่งก้านสาขาและซ่อมแซมตัวเอง คุณไม่ต้องไปซื้อยาแพงๆครับ แค่ใส่รองเท้า และออกไปเดินเร็วๆ ร้านขายยาส่วนตัวของคุณก็จะเปิดทำการทันที แค่ลุกขึ้นเดิน ร่างกายก็จะจ่ายยาอายุวัฒนะให้คุณฟรีๆแล้วครับ กฎข้อที่ สาม การนอนคือการล้างสมอง นักวิจัยเพิ่งค้นพบระบบท่อระบายน้ำในสมอง ที่ชื่อว่า Glymphatic System ซึ่งเป็นการรวมคำสั่งระหว่าง glia เซลล์พี่เลี้ยงสมอง และ lymphatic ระบบน้ำเหลือง หน้าที่ของมันคือเทศบาลเก็บขยะครับ ความลับคือมันทำงานเฉพาะตอนคุณหลับสนิทเท่านั้นครับ เซลล์สมองจะหดตัวลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อเปิดทางให้น้ำไขสันหลังไหลเข้ามาฉีดล้างขยะโปรตีนที่เป็นพิษ อย่าง Beta-Amyloid ออกไป ใครที่อดนอนก็เหมือนคุณปล่อยให้ขยะเน่าอยู่ในสมองทุกคืน จนกลายเป็นพิษทำลายความทรงจำครับ อย่าปล่อยให้สมองเป็นถังขยะเน่าๆ รีบเข้านอนแล้วไปล้างมันออกเถอะครับ เมื่อภายในสะอาดแล้ว เราต้องมาจูนการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก